มาขุดแป๊บเดียวครับพี่น้องครับผม นี่ครับผม ประมาณสิบกว่าตัวแป๊บเดียว มาครับพี่น้องครับผมขุดจิโร่น้ำกันครับ จิโร่กินนายครับผม เห็นตัวยัง เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับพี่น้องเห็นดากแล้ว เฮ้ยซับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สมองครับผม
ลองเบิ่งก่อนดู
น่าจะยังไม่ออก
มันมีหูอยู่เนี่ยมาดูดิ
นี่
หูฝั่งนี้นะน่ะ
นิดหน่อย
เบิ่งดูเผื่อมันอั้นไว้ตรงทางใน โอ้ยบ่อั้นแล้วนัด
ขุดเลยเพื่อมันอยู่ อยู่ปะ บางตัวก็อยู่นะบางตัวก็ไม่อยู่
ออกแล้วเนี่ย
ออกยัง
เนี่ยหูแป้วมัน
ออกแล้ว
เนี่ยแต่เสียมเขาอ่ะจะออกแค่ละ
ข่อยเมื่อกี้ไปอยู่ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเอามาเบิ่งข่อยใหม่ครับผม ข่อยนี้มันจะอยู่บ่พี่น้อง หูอ้วน น่าจะอยู่ครับผม
มันนั่นข่อยจี
ใช่ข่อยกี่ตัวเปล่า น่าจะแม่นอยู่แล้วครับพี่น้องครับผม มีหูแยก ทางนี้สุดแล้ว ดูฟังนี้วันนี้ กี่รอหลายครับพี่น้องครับผม ตอนกลางคืนจังไอ้ รอให้มันลองแล้วก็มา สักเอาครับผม มันจะได้ง่ายกว่ากัน อู้อยู่เลิกว่ะ ตัวนี้อยู่เลิกครับ ถึงแล้วถึงแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรดำๆวะ ตาลายหรือเปล่า
ดูดิ
อู้
มองไม่เห็น
ไม่อยู่เปล่า รูเมื่อกี้เบอร์เห็นตัวครับพี่น้องครับผมเปลี่ยนรูไหมรูนี่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้นครับ อ้นรู้อยู่ รูนี่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มีตัวเนี่ย
แป๊บนึง
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เบาเบา นี่ เดี๋ยวนะเขาจะจับเอา เห็นแต่ดัก มันไม่เข้าคู่
ตัวเล็กเนาะ
ตัวผู้
ตัวเล็ก
ได้แล้วครับพี่น้องครับผม รูนี่เปิดครับพี่น้องครับผม
ว่าน่าจะอยู่แล้วแหละ
รูนี่มันอาจจะอยู่
แต่ลองไหม
นี่นี่น่าจะอยู่รูนี่นี่ สงสัยใหญ่มารูนี่โคตรใหญ่เลยนี่ รูนี้ใหญ่ นู่นคอยนี่ อยู่ติดกันครับพี่น้องครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเขาไปทีละรูครับผม
ฟัง มันมีสองรู ตัวประเดินเดินไปทางนี้
รูแยกตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนี่ฝั่งนี้ก่อน
ไปนำฟังนั่นครับผม
อืม
เจอยัง
อืม
เจอแล้วเจอแล้วจับมา จับมาจับมา
ตัวเมีย
ตัวเมียบ่
อืมอีเกี้ยง
เฮ้ย
มีตัวเดียว
ตัวนี้เป็นตัวตัวแม่ครับพี่น้องครับปีกมันบ่มีหยัก ถ้าเป็นตัวผู้นี่ปีกมันนี่จะหยักครับพี่น้องครับผม
ลองไหม
เอา อยู่เลิกบ่
ยังไม่ถึงเลย
เปลี่ยนมุมกล้องครับพี่น้องครับ
ถึงแล้วเนี่ย
ถึงยัง
ถึงแล้ว
เฮ้ยงามไหม
เห็นไหม
ตัวผู้
มะกรูด
ตัวนี้ตัวผู้ครับพี่น้องครับผม ปีกยักษ์ เมื่อกี้ตัวแม่ครับ นี่ครับ ปีกมันจะมีลายขึ้น ปีกจะไม่เรียบครับผม ถ้าปีกเรียบจะเป็นตัวแม่อันนี้ปีกมันหยักครับผม ไป
แต่ต้องใส่ขวยวะ
ไว้ไหมครับผม เด้ เฮ้ยอืม ตัวผู้เหมือนเดิมครับผม ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราจะไปแถวต้นขามครับผม มันเป็นเนินอยู่หันพอดีครับผม มันน่าจะอยู่แถว หุ่มต้นขามครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งความกันครับผม มีฮอยคนมาขุดก่อนครับผม เต็มแล้วครับ ฮอยเพิ่นมาขุดก่อนครับผม ครับผม ฮอยเพิ่นมาขุดก่อน อยู่ตามมันแท้ครับพี่น้องครับผม ตอนกลางคืน เขามาสักเอาครับผมมาไต่สักเอาเวลามันห่องครับผม ผมว่าจะง่ายกว่าขุดเอาครับผม นี่ฮอยใหม่ๆอยู่ครับผม ฮอยเพิ่นขุดเอาใหม่ๆ ครับผม ขุดมาใหม่ๆครับ นี่ครับผม ตูดสวยๆครับ ขุดแป๊บเดียวครับผม เนี่ย คลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับผม พอได้มาม่วนครับผม มาเลาะเหรียญซื้อครับผมก็เลยแวะมาขุด มาขุดเบิ่งครับผม